แฟนทำตัวเปลี่ยนไป แก้แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับครูแซมมี่ เออร์นันเดส ที่บาร์เซโลนาสเปนเหมือนเคยนะคะ วันนี้ครูแซมมี่มาแชร์ ว่าถ้าแฟนคุณทำตัวเปลี่ยนไป คุณจะต้องแก้แบบนี้ คนเรานะคะ เวลามีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ย เราใส่หน้ากากทั้งหมด สี่ แบบ หน้ากากแบบที่หนึ่งก็คือ fear คือกลัวยอม เวลามีปัญหายอมตลอด ยอมตลอด หน้ากากแบบที่สองนะคะ ก็คือ fight มีปัญหาปุ๊บ พร้อมบวก บวกตลอด บวกรัวๆ หน้ากากแบบที่สามนะคะ ก็คือ freeze ตีมึน ตึง ทำเหมือนไม่แคร์ แต่ในใจนี่คือ โอ้โห ร้าวรานมาก และหน้ากากแบบสุดท้ายแบบที่สี่ ก็คือ fine fine ประชด แฟนถามที่รักเป็นไรอ่ะ เปล่า ฉันก็สบายดีอ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหน้ากากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะใส่หน้ากากไหนก็ตาม ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาพฤติกรรมของแฟนที่ทำตัวเปลี่ยนไปได้ ในทางกลับกันนะคะ มันจะยิ่งทำให้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก จำไว้นะคะว่าหัวใจของความสัมพันธ์ก็คือ communication หรือการสื่อสารนี่เอง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณจะแก้ปัญหานี้ คุณมีทางเดียวเท่านั้นก็คือการถอดหน้ากากออก แล้วคุย โดยเทคนิคของการคุยนะคะ มีดังนี้ คือคุณจะต้องไม่คุยตอนที่คุณกำลังรู้สึก แต่คุณจะคุยแบบเปิดใจ ตอนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วเท่านั้น ขีดเส้นใต้นะคะ คุยตอนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วเท่านั้น ช่วงเวลาที่ผ่อนคลายนะคะ ก็มีหลายอย่าง เช่นการไปเดินช้อปปิ้งด้วยกัน ผ่อนคลายแล้วก็คุยกัน การที่เอ่ออาจจะใช้เวลาร่วมกัน เช่นล้างจานหรือทำงานบ้านร่วมกัน รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็คุยกัน ครูแซมมี่ให้ตัวอย่างการคุยนะคะ เช่นว่า ที่รัก ไม่รู้เขาคิดไปเองหรือเปล่านะ ทำไมช่วงนี้เราดูห่างเหินกันจังเลย เราดูไม่เหมือนเดิมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรที่เขาต้องกังวลไหม เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มจะกังวลนิดๆแล้ว ซึ่งวิธีการพูดนะคะ เราจะไม่พูดเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกผิด แต่เราจะพูดในเชิงว่า เอ้ย ตอนนี้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วนะ เรากำลังรู้สึกกลัวอยู่นะ ให้เขารู้ค่ะว่าเรากำลังแคร์เขาอยู่ เพราะเวลาที่เรารู้สึก insecure ไม่ปลอดภัยเนี่ย มันคือแสดงให้เห็นว่าเรากำลังแคร์เขา เราจะไม่บอกว่า เฮ้ย ทำไมเธอทำแบบนี้กับเรา แต่เราเป็นการคุยแบบว่า เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่า ลองมาคุยกันดูซิ เพราะการเปิดใจคุยกันเนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่เจรจาพื้นที่ปลอดภัย มันเหมือนเป็นการเจรจาสงบศึก เพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน หาจุดกึ่งกลางร่วมกันระหว่างคนสองคน แล้วถ้ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่มันจะจบแบบง่ายๆ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ก็เท่ากับว่าคุณจะได้รู้ขั้นตอนถัดไปเร็วขึ้นไปอีก ตัดสินใจเร็วขึ้นไปอีก move on เร็วขึ้นไปอีก ไม่ต้องมาเสียเวลาทุกข์ทรมานใจกับความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ดังนั้นนะคะ หยุดใส่หน้ากาก แล้วคำพูดของเราจะถูกได้ยิน เมื่อเราพูดมันออกมาจากหัวใจ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆประมาณนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจครูแซมมี่เออร์นันเดส จำไว้นะคะว่าอย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ